อัญชุลีวันที่ 3 มิถุนายน น้อมกระมลเฉลิมพระชนมพรรษา ราชินีแห่งภูมิองค์ราชา เกิดก้องฟ้าเฉลิมชัยถวายพระพร พระเมตตาสง่าศรีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ทรงภักดีองค์ภูมินทร์บดินทร ทรงอาทรทรงพิทักษ์วงจักรี พระปรีชาเชี่ยวชาญการทหาร องครักษ์พระภูบาลมั่นศักดิ์ศรี เสริมส่งพระบุญญาบารมี ทั่วธานีแซ่ซ้องเกียรติก้องไก่ พระประสงค์จำนงใดให้สำฤทธิ์ เทพประธานพรสิริวิจิตรสมัย จตุรพิธพรดลมงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทยนิรันดร์การ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระเจ้าพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ข้าราชการตำรวจภูธรภาค 1และชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 1